ตอนนี้เราอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่น เห็นว่ามีกระบะเปิดตัวใหม่ไปดูกัน และนี่นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Travo กระบะ 4 ประตู โคตรเท่ โคตรอันตราย โคตรเฉียบ โคตรคม ข้างหน้าเท่อย่างกับ Transformer เลยนะ มาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เริ่มจากแถว 2 เลยนะมาดูแถว 2 กันนะครับว่าเป็นยังไง ชิงอ้าว
เอ๊ะ
<laughs> มาทำอะไรครับดิ
นั่งสบายสบายเนี่ยที่นั่งดีกว้าง ถ้าจะนอนก็หลับนะเนี่ย ดีดีซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยมาดูข้างหลังกันนะครับมาสวยไหมข้างหลังสวยไหมดูดิตรงมือจับเท่มากเลยนะ แล้วดูตรงนี้มีที่เหยียบตรงด้านข้างด้วยอ่ะโหดูดิ โอ้เล่นสงกรานต์เมษานี่มันเลยนะนี่ตรงนี้เนี่ยมาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้าตรงข้างคนขับเป็นยังไงนี่นะมาดูเป็นยังไงบ้าง1 2 3เอ้า <laughs> มาด้วยเหรอ มาทำอะไรครับวันนี้
มาทดลองนั่งค่ะ
เป็นยังไงนั่งเป็นไงบ้าง
นุ่มสบายดีมาก
ดีไหม
ดี
ไปดูตรงฝั่งคนขับกันนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหดูมือจับแบบว่าพวงมาลัยโคตรเท่เลยอย่างกับ Transformer โอ้ให้ที่ชาร์จมาด้วยนะที่ชาร์จให้มาทั้ง2อันจอ LED แล้วนั่นนี่กระบะจอ LED แล้วโอ้เจ๋งอ่ะชอบเลยโอเคไปทดลองขับกันไป สำหรับใครนะครับที่อยากมาดูตัวจริงทดลองขับมาได้ที่โตโยต้าขอนแก่นตรงข้ามกุดกว้างนะครับ 22 นี้เปิดตัวมาชมกันได้มาลองขับกันได้แล้วเจอกันนะครับ
Take that. No one liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next drop, wait, wait, wait.